ผมเคยเห็นมันเล่นไง
เขายังไม่เคยล่มยังไม่เคยเลยล่มเสียว
พี่ไม่เสียงไม่กลัวพี่
อ่าแต่ว่า <laughs> พี่เคยเห็นเขาเล่นใช่ไหม
มันเจาะ เลย
เป็นไง ดูแล้วเป็นไงก็โอเคนะพี่น้องเขาเล่นได้ทั้งนั้น
ไม่ใช่อุปกรณ์ไม่ใช่ เครื่องไม่ใช่เครื่องไม่เครื่องไม่ใช่ร่มไม่ใช่
ดูที่ดู ดูเขาแกว่งดิเห็นไหมนะเออรู้สึกว่าเร็ว
เครื่องไม่ใช่ร่มไม่ใช่ ถ้าเครื่องใช่ร่มใช่มันก็จะจบพี่
เออสังเกตดูแอปโก้เวลาเขาแกว่งงี้ปุ๊บมันจะต้องตุ้งเน่งตุ้งเน่งอีกรอบนึงอันนี้มันจึ๊กเลยอ่ะ แน่นเลยอ่ะอืม
ทีนี้ทีนี้เปิดทีมให้หมดแล้วพี่ให้ลงนะพี่จะให้ลงนะเปิดทีมให้หมดนะขึ้นไปใหม่ไปวนอีกรอบ แล้วเปิดทีมให้หมดนะ แล้วค่อยลงนะ เปิดทีมให้หมดนะแล้วค่อยลงนะ เปิดหมดตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ลองมาดิ ไม่เป็นไร ดับเครื่องชูอย่างเดียวชูให้สุด ชูให้สุดไม่เป็นไรไม่มีอะไรชูไปไปไปอย่างเดียวเจาะไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง ไม่เป็นไร
กลับหลัง โอเค ทำไมลงแบบแอปโก้ทำไมไม่ลงแบบอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
<laughs> อย่าอ๋อมันมันอืม อ๋อ
เอื้อมเอื้อมไปดึงทิมไม่ค่อยได้
ไม่ไม่ได้เมื่อกี้ผมมองเห็นแล้วชูอย่างนี้ตลอดแล้วแสดงว่าอืม
ถ้าจะปล่อยนี่ก็คือเอื้อมไม่ถึงแน่
ไม่ถึงแน่แล้วอืม
ลองบินเครื่องพี่ไหม
<laughs>
กล้าไหม
เอา